เป็นไงทุกคนแอดมินใส่ให้ดูแล้วนะ ตอบกับคอมเมนต์นี้เลยใช้น้ำแข็ง สองถึงสาม กระสอบถังแช่กี่ลิตร
ใส่
ตัวอย่างตัวนี้ที่แอดมินจะเอาไปใส่อยู่นะเพื่อนๆเป็นถังแช่ขนาดหนึ่งร้อยลิตรนะ น้ำแข็งกระสอบเนี้ยมันจะน้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะทุกคนแต่ละโรงงานเนี่ยเขาก็จะบรรจุกระสอบไม่เท่ากันบางกระสอบก็
แต่ นะ
ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อย่างเงี้ยแล้วแต่เหมาะกับค้าขายนะทุกคนหรือว่าจะเป็นพวกร้านอาหารร้านค้าร้านขายของชำอะไรพื้นที่เยอะไหมทุกคนมาดูกันหนึ่งกระสอบประมาณเท่านี้นะแอดมินคิดว่าน่าจะแค่แบบประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามนะของพื้นที่เนาะก็อีกกระสอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเทซื้อเนี่ยด้านล่างนะแอดมินจะปักตะกร้าไว้ให้จะมี
นะ เหลืออย่างนี้ แล้ว กัด
ยี่สิบห้า ลิตรจนถึงสองร้อยลิตรเพื่อนๆลองเลือกดูก่อนนะว่าแบบใช้งานถูกใจไซส์ไหนเนาะอีกหนึ่งกระสอบมาแล้วทุกคนประมาณนี้เลยเห็นไหมว่าหนึ่งร้อยลิตรนะเนี่ยน้ำแข็งได้สองกระสอบเหลือพื้นที่ใช้ของนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าสามกระสอบเนี่ยคงพูนๆนิดนึงนะอาจจะล้นพิกัดซื้อด้านล่างเด้อ
ใส่